คนที่ทำแล้วล้มเหลวเร็ว ก็ได้เรียนรู้ได้เร็ว และจะเข้าใจว่าแผลเจ็บตรงไหน รักษายังไง และไม่ให้พลาดซ้ำในทางเดิมอีก ยิ่งล้มเร็ว ยิ่งพลาดเร็ว ยิ่งเรียนรู้เร็ว ก็จะปรับตัวได้เร็ว และเจริญเติบโตที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนกว่าคนอื่น เพราะตอนที่คุณล้มมันไม่ได้พรากอนาคตไปจากคุณ แต่มันสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงพอที่จะเดินไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้ โดยที่ไม่หวั่นไหวกับอุปสรรค แทนที่จะถามว่าทำไมฉันผิดพลาด ลองถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากการผิดพลาดในครั้งนี้บ้าง และคุณจะพบว่าความล้มเหลวไม่ได้มาขวางทาง แต่เป็นกำลังใจผลักดันให้คุณไปข้างหน้าอย่างมีปัญญามากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวความล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลวคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ มันทำให้เราเข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง และเดินต่อไปอย่างมั่นคง มากกว่าคนที่ไม่เคยลองมันเลย